ว่างจากกรรมนะครับ ว่างจากกรรม เพราะว่าว่างจากกรรมแล้วมันก็ไม่วุ่นวายกับกรรม ที่จะคอยล้างกรรม ชำระกรรม หรือว่าคอยดับกรรม หรือว่าคอยตัดกรรม ว่างจากกรรมนะครับ ว่างจากกรรมก็ว่างจากเจตนา ว่างจากสัญญา เจตนา ภาษามนสิการ ว่างจากกรรมครับ เป็นผู้ที่ไม่ต้องวุ่นวายกับกรรมตัวเองและผู้อื่นนะครับ ไม่ต้องคอยไปจับกรรม หรือว่าไปเพ่งกรรม ไปพิจารณากรรม หรือว่าจะไปให้คุณให้โทษให้ประโยชน์ ไม่ใช่ประโยชน์ของกรรมนะครับ ว่างจากกรรมนะครับ เมื่อว่างจากกรรมก็วันๆ ก็ไม่ฟุ้งซ่านเรื่องกรรมนะครับ ไม่มีเรื่องให้พูดเรื่องกรรม ไม่มีเรื่องให้คิดเรื่องกรรม ไม่มีเรื่องให้ต้องทำเรื่องกรรมนะครับ ไม่ต้องดูกรรม ไม่ต้องฟังกรรม ไม่ต้องดมกลิ่นกรรม ลิ้มกรรม สัมผัสกรรม ว่างจากกรรมนะครับ เมื่อว่างจากกรรมแล้วมันก็ไม่ต้องคอยนะครับ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องหวัง ไม่ต้องวิตก เพราะว่าถ้ายังวุ่นวายกับกรรม เขาเรียกว่ารับกรรมอยู่ ยังรับกรรม ยังใช้กรรม ยังทำก่อกรรมอยู่นี่มันก็ไม่ว่างนะครับ ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายว่างจากกรรมนะครับ ถ้ามันมีกรรม มันมีกู มีกูมีกรรม มันก็มีวิบากกรรม มีกิเลสกรรมนะครับ ตามมา แต่เมื่อว่างจากกรรมก็ไม่มีกิเลสกรรม ไม่มีวิบากกรรมตามมาเหมือนกัน มันมีแต่ความเบาโล่งโปร่งสบาย เพราะว่าเป็นผู้ไม่มีกรรมนะครับ เป็นผู้ที่ไม่ต้องใช้กรรมนะครับ ไม่ต้องเกิดมาใช้กรรม ไม่ต้องอยู่ใช้กรรม หรือว่าไม่ต้องไปใช้กรรมนะครับ เพราะว่าว่างจากกรรม ไม่มีกรรมให้ใช้ เพราะว่ากรรมนั้นเราจะเกิดมาอยู่ไป หรือว่าตายไปใช้กรรมก็ตามนะครับ เมื่อว่างจากกรรมแล้ว ไม่มีการเกิด ไม่มีการดำรงอยู่ ไม่มีการตายไปนะครับ ว่างจากกรรม นิพพานนั้นว่างจากกรรมนะครับ นิโรธว่างจากกรรม สุญญตาว่างจากกรรมนะครับ ถ้าเรายังเป็นจิตเป็นใจเป็นวิญญาณ ยังเป็นเราเป็นเขาของเราของเขา มันวุ่นวายแต่เรื่องกรรมนะครับ ถึงจะไม่มีรูป มันก็ยังมีมโนกรรม ถึงจะไม่มีกายสังขารนะครับ มันก็ยังวุ่นวายกายกรรมที่เป็นทิพย์นะครับ เป็นธาตุเป็นธรรม ฉะนั้นให้ว่างจากกรรม ไม่ยึดความเป็นธาตุเป็นทิพย์เป็นธรรมนะครับ ที่จะเอามาปรุง มาสมมุติต่างๆ เอามาคิด เอามาพูดมาทำนะครับ เพราะเราแสวงหาความรู้ เพื่อที่จะมาปรุงกรรมนะครับ ผู้ที่ว่างจากกรรมแล้วก็ไม่มีความรู้ที่จะปรุงกรรม ไม่มีกิเลสที่จะปรุงกรรม ไม่มีวิบากที่จะปรุงกรรม วิบากคือความสุขความทุกข์ความยินดียินร้ายนะครับ เฉยๆ ดีใจเสียใจ หรือว่าเรื่องของใจ เรื่องของจิต เรื่องของวิญญาณนะครับ เมื่อว่างจากกรรมก็ว่างจากจิตใจวิญญาณ ว่างจากกรรมก็ว่างจากกิเลสนะครับ รักโลภโกรธหลงรักชังเกลียดกลัว ยินดียินร้าย ซึ่งกิเลสแต่ละตัวนี่ก็เป็นก่อกรรมได้หมด อวิชชาตัณหามานะทิฏฐิอุปาทานนะ สังโยชน์เมถุนสังโยชน์เนี่ยก่อกรรมได้หมด ฉะนั้นเมื่อว่างจากสิ่งเหล่านี้นะครับ ก็ว่างจากกรรม เมื่อว่างจากกรรมแล้วมันไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องทุกข์กับกรรมเก่ากรรมใหม่นะครับ ว่างจากกายนะครับ ว่างจากกรรมนะครับ ไม่ว่ากรรมเก่ากรรมใหม่ กรรมเขากรรมเรา ว่างจากจิตนะครับ ก็ว่างจากกรรม ว่างจากเวทนาก็ว่างจากกรรม ว่างจากธรรมก็ว่างจากกรรม ว่างจากการรู้การเห็นนะครับ การได้ยินดมกลิ่นลิ้มสัมผัสก็ว่างจากกรรม ว่างจากกรรม ว่างจากความเป็นรูป เป็นเวทนา เป็นสัญญา เป็นสังขาร เป็นวิญญาณ ว่างจากกรรมนะครับ ก็เลยมีนอกเหนือกาลเวลานะครับ นอกเหนือภพภูมิภพชาตินะครับ นอกเหนือการเวียนว่ายตายเกิด นอกเหนือความเป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นตัวตนเราเขานะครับ ว่างจากกรรมนะครับ เหนือโลกเหนือสมมุติ เหนือธรรมนะครับ เพราะว่าถ้ายังยึดโลกยึดธรรมอยู่มันไม่ว่าง มันจะเอากรรมอยู่ มันจะอยากได้กรรม มันอยากจะมีกรรมเป็นกรรมอยู่ ยังจะสร้างอยู่ เมื่อว่างกรรม ว่างจากกรรม ก็คลายออก คลายออก โล่งออก โปร่งออก จ้าออก ไม่ต้องเกาะกลุ่ม ไม่ต้องเกาะเกี่ยว ไม่ต้องเหนี่ยวรั้ง ไม่ต้องดึงดันนะครับ ไม่ต้องครอบงำ เขาเรียกว่าไม่มีกลุ่มมีก้อน ไม่มีตัวสัตว์บุคคล ไม่มีเรามีเขานะครับ ว่างจากกรรมไม่ต้องเกิดดับ ไม่ต้องเกิดความเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องเกิดทุกข์นะครับ ไม่ต้องเกิดการครอบครองครอบคลุมนะ ครอบงำนะครับ ว่างจากกรรมนะครับ ก็หมดกิจหมดธุระ หมดภาระ หมดปัญหานะครับ หมดการแสวงหา หมดการครอบครองรักษา หมดการสูญเสียพลัดพราก ว่างจากกรรม ว่างจากกรรมนะครับ ว่างจากกรรม ว่างจากกรรมนะครับ ว่างจากกรรม ว่างจากกรรมนะครับ เมื่อว่างจากกรรมก็ไม่ต้องคอยนิ่ง หรือว่าไหว ไม่ต้องคอยเข้าหรือออกนะครับ ไม่ต้องคอยไปหรือมา ไม่ต้องคอยเจริญหรือเสื่อม ไม่ต้องคอยมีหรือหมดนะ ได้หรือเสีย ว่างจากกรรม ว่างจากกรรมที่เป็นกุศลอกุศลนะครับ ว่างจากกรรมที่เป็น ความมีกรรมนะครับเขาเรียกสิ้นกรรม ไม่ต้องคอยทำกรรมอยู่ ไม่ต้องคอยใช้กรรมอยู่ ว่างจากกรรมไม่ว่ากรรมดำกรรมขาว หรือว่าไม่ดำไม่ขาวก็ว่างนะครับ ว่างจากกรรม เพราะว่ากรรมดำก็ทุกข์กรรมขาวก็ทุกข์กรรมไม่ดำไม่ขาวก็ทุกข์คือมันเกิดดับอะ มันเกิดดับมันเปลี่ยนแปลงมันไม่เที่ยงมันไม่แน่นอน นะครับ มันเกิดกับคนกับสัตว์ นะครับ กับ ธาตุกับธรรม ซึ่งมันก็เป็นทุกข์หมดเป็นความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงความเกิดดับ และมันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเราอยู่แล้ว ฉะนั้นการที่เราว่างจากกรรม มันก็เลย ไม่มีเวลา ไม่มีกรรม นะครับ ไม่เป็นกรรม ไม่ได้กรรม ไม่เอากรรม ไม่ยึดกรรม ไม่อยากกรรม นะครับ ไม่ต้องก่อกรรม นะครับ ว่างจากกรรมนะครับ ว่างจากกรรมมันก็สงบนะสงบ สงบ เพราะว่าเมื่อว่างจากกรรมแล้วมันสงบไม่วุ่นวายเรื่องกรรม นะครับ หมดภาระเรื่องกรรม หมดปัญหาเรื่องกรรม ไม่ต้องวิตกเรื่องกรรม นะครับ ว่าง จากกรรม นะครับ ว่างจากกรรม เมื่อว่างจากกรรมแล้วมันสว่าง มันโล่ง มันโปร่ง มันเบา มันผ่อนคลาย นะครับ ไม่ต้องเคร่งครัด ไม่ต้องตึงเครียด ไม่ต้องชดใช้กรรม นะครับ ไม่ต้องรับกรรมผลจากการมีกรรมเป็นกรรมหรือว่าก่อกรรม ว่างจากกรรมเพราะไม่มีอวิชชา ไม่มีตัณหามานะทิฏฐิอุปทาน ไม่มีตัวกูของกู นะครับ ไม่มีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในธรรมทั้งหลาย นะครับ ไม่มีความยึดติด ไม่มีความยึดมั่นในกรรมทั้งหลาย นะครับ ว่างจากกรรม นะครับ เมื่อว่างจากกรรมแล้วไม่รบกวนตัวเองและผู้อื่น ไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น นะครับ ไม่สร้างปัญหานะครับ ไม่สร้างทุกข์นะครับ ไม่สร้างโทษให้กับตัวเองและผู้อื่น นะครับ ไม่ทำตัวเองให้เป็นอุปสรรคเป็นปัญหา ให้เป็นภาระกับตัวเองและผู้อื่นนะครับ ว่างจากกรรมนะครับ ไม่ ทำให้เสียสติเสียสมาธิ เสียศีลเสียธรรม นะครับ ไม่เสียกฎหมายระเบียบกติกามารยาทในสังคม ว่างจากกรรม เพราะถ้าไม่ว่างจากกรรมที่มันวุ่นวายนะครับ มันขาดศีลขาดธรรมประมาท คึกคะนองมัวเมา หมกมุ่นยึดติดยึดถือ เบียดเบียนตัวเองทำร้ายทำลายล้างผลาญตัวเองผู้อื่น เพราะว่าไม่ว่างจากกรรมคิดอยู่พูดอยู่ทำอยู่ นะครับกรรมดำกรรมขาวไม่ดำไม่ขาว มันก็ตอกย้ำซ้ำเติมหมกมุ่นผูกพันยึดติดเปล่าๆซึ่งมันก็ไม่ใช่ของเราอยู่แล้วนะครับ ธรรมชาติทั้งหลายเนี่ย สังขารร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย มันไม่มีเจ้าของอยู่แล้ว ถ้าเราไป เป็นเจ้าของมันก็จะ วุ่นวาย กับความเป็นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าเข้าเจ้าของ เจ้ายศเจ้าอย่าง ว่างจากกรรมเสียไม่เป็นเจ้าไม่เป็น เราของเราหรือตัวของเรานะครับ มันก็เลยไม่ต้องชดใช้กรรม ในโลกนี้โลกหน้า นะครับ ในคุกในตารางหรือในที่ต่างๆ ว่างจากกรรมนะครับ ว่างจากกรรม เมื่อว่างจากกรรมก็อิสระจากความทุกข์นะครับ ไม่ต้องเหนื่อยกับความทุกข์ ไม่ต้องเหนื่อยกับสังขาร ไม่ต้องเหนื่อยกับใจนะครับ ว่างจากกรรม เมื่อว่างจากกรรมแล้วมันไม่เหงา ไม่ว้าเหว่ ไม่เดียวดาย ไม่อ้างว้างนะครับ ไม่ต้องรับโทษรับทุกข์ ไม่ต้องเดือดร้อน ไม่ต้องฟุ้งซ่านนะครับ ไม่ต้องมีเวรมีภัย ไม่ต้องมีเจ้ากรรมนายเวร ไม่ต้องมีมารนะครับ ว่างจากกรรม ถ้ายังมีกรรม มันมีกิเลส มีวิบาก มีเจ้ากรรมนายเวร มีมาร มีทุกข์นะครับ ฉะนั้นว่างจากกรรมมันก็ไม่มีอะไร มันก็ว่าง มันก็โล่ง ก็โปร่ง ก็เบา ก็สบาย ว่างจากกรรมนะครับ เมื่อว่างจากกรรมแล้วมันยุติธรรมนะครับ มันยุติการเวียนว่ายตายเกิดนะครับ มันสงบสังขาร ระงับสังขารนะครับ ว่างจากกรรมก็เป็นสุข ไม่ต้องทุกข์ร้อนกับกรรมนะครับ ว่างจากกรรมนะครับ ก็เป็นผู้โชคดี วาสนาดี บารมีดีนะครับ ไม่ต้องชดใช้กรรม ไม่ต้องเป็นหนี้กรรมนะครับ ว่างจากกรรมนะครับ ว่างจากกรรมอยู่แล้วนะครับ เราอย่าวุ่นวายซะเอง อย่ายึดติดซะเอง อย่าอยากซะเองนะครับ อย่ากำหนดเพ่งพิจารณาซะเอง อย่าระลึกซะเอง อย่าหลงสติ อย่าหลงกรรม อย่าโลภในกรรม อย่ารักในกรรม อย่าไปเพลินในกรรม อย่าไปพอใจในกรรมนะครับ ให้เราเบื่อหน่ายคลายกำหนัด คลายขัดเคือง คลายความลุ่มหลง คลายความยึดติดยึดถือยึดมั่นนะครับ นิพพานว่างจากกรรมนะครับ ว่างจากกรรมแล้วมันก็นิพพานนะครับ ดับทุกข์ดับเย็นสิ้นราคะโทสะโมหะนะครับ เป็นสุญญตานะ ว่างจากกรรม ว่างจากกรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ ก็จะแจ่มใสร่าเริงเบิกบานเอิบอิ่ม มีความสุขสงบอิสระสบายผ่อนคลายนะครับ ว่างจากกรรม